ผ้าห่มของเราระหว่างต้นไม้สองต้นนี้เราจะพักที่นี่ลหะพระพุทธะอนุรุทธะอนุรุทธะความร,รู้สึกดีงามคือตถาคตหมายความว่าทุกสิ่งเป็นอย่างที่เป็น นี่คือกฎพื้นฐานที่ทำให้ดอกบัวงอกงามตถาคตนั้นให้กำเนิดอนุรุธ์และให้กำเนิดทุกคนให้กำเนิดอานนท์ให้กำเนิดจักรวาลทั้งหมดสิ่งที่เกิดขึ้นจากตถาคตและสิ่งที่ ตถาคตกระจายอยู่ภายในเราเรียกมันว่าตถาคตาศาสนาไม่ได้เกิดจากสิ่งใดและไม่ได้หายไปไหนาศาสนายังอยู่เสมอและอยู่ตลอดไปนับจากนี้ข้าและภิกษุทั้งหลายจะเรียกท่านว่าตถาคตการเรียกท่านแบบนั้นเพื่อระลึกว่ามีธาตุของตถาคตอยู่ในตัวเราถ้าหากว่าเราเกิดปวดหัว และยอมรับว่าการปวดหัวเป็นส่วนหนึ่งของตถาคตความปวดนั้นก็จะหายไปเหตุผลคือพลังครึ่งหนึ่งของเราต่อสู้อยู่กับความเจ็บปวดและอีกครึ่งกำลังรักษาความเจ็บปวดอยู่พลังทั้งสองส่วนนั้นทำร้ายใจของเรามากกว่าอาการปวดหัวทั้ง หากเรานั้นได้ยอมรับความเจ็บปวดนั้นรอยแยกก็จะถูกเติมเต็มและพลังทั้งหมดก็จะได้ช่วยรักษาให้ความปวดนี้หายไปมา<คน>เถ<ท>อะพุทธะ ท่านใช้ทั้งชีวิตชีท้ทางให้เห็นความจริงที่มองไม่เห็นของชีวิตและเมตตาวิญญาณที่น่าสงสารเกิดอ,อะไรขึ้นน่ะอนุรุทธะเจ้าอดทนเป็นเลิศแล้วทำไมถึงได้ร้องไห้ได้ลนะ่ะภิกษุทั้งหลายข้าเพิ่งจะตระหนักได้ว่า พุทธะจะเข้าสู่นิพพานคืนนี้อานุนสีศาข,ของเราทิศเหนือเราจะนอนตะแคงขวาครับพุทธะ ใบไม้ผลียังมาไม่ถึงแท้แต่พุ่ไม้เหล่านี้สั่นไหวสลัดดอกสีแดงของมันให้หล่นลงมามากมายดูสิดอกไม้พวกนี้หล่นลงมาบนตัวเรามากมาย เหมือนหยดน้ำฝนไม่มีผิดป่าแห่งนี้ช่างงดงามนะตอนนี้พระอาทิตย์นั้นกำลังลับตาทางทิศตะวันตกและส่องแสงสว่างกระจายไปทั่ว เจ้าได้ยินเสียงของดนตรีจากพุ่มไม้ที่สั่นไหวพวกนี้ไหมใจของเรานั้นปิติกับภาพที่เห็นนี้ยิ่งนักภิกษุทั้งหลาย หากพวกท่านทั้งหลายนั้นต้องการแสดงความเคารพและให้เกียรติเราพวกท่านจงทําแต่กรรมดีและมีสมาธิทุกขณะจิต <c oughs> อนุรุธะอน,นละุลล จ้าไปเรียกมาสิสงบใจเธออานนต์ การเห็นเจ้าร้องไห้จะทำให้พุทธะทุกข์ใจสงบใจซะไปเถอะพุทธะเรียกหาเจ้าอย่าเป็นทุกข์ไปเลยอาน,นุน เราเตือนเจ้าอยู่เสมอไม่ใช่เลยว,ว่าทุกศาสนาเท่าเทียมกันชีวิตนั้นคือหนทางสู่ความตายความสามัคคีเตือนเรื่องความแตกแยกระแสน้ำที่สูงขึ้นย่อมลดต่ำลงได้เช่นกันหากไม่มีการตายแล้วจะมีการเกิดได้ยังไง รับใช้เราด้วยใจและวิญญาณเราทราบสืงใจยิ่งนักเจ้ามีคุณสมบัติหลายอย่างแต่เจ้ายังมีมีมากกว่านี้ได้อีกเยอะเลยอาน,นุจงมันเพียนแล้วเจ้าเจอ อยู่เหนือสายใยแห่งชีวิตและความตายเจ้าจะเข้าถึงการหลุดพ้นได้พัฒนามันขึ้นจากความเจ็บปวดเรารู้ดีเจ้าสามารถทำได้เราจะยินดีกับความพยายามของเจ้าอย่างแน่นอน อานนมีคุณสมบัติสี่ข้อเขาพูดจานุ่มนวลเขายินดีกับสิ่งที่พึ่งได้เสมออานนท์มีความสุภาพต่อคนทุกคนและความเงียบของอานน์เป็นสิ่งที่ไม่มีใครชอบ แม้แต่เราเองอาโนเจ้าเชื่อฟังเราเสมอโดยไม่เคยซักถามอะไรหลังจากเราลาสังขารแล้วเจ้าต้องสาต่อหลายสิ่งที่เราทำไว้ต่หาคตโปรดอย่าลาสังขารที่นี่เลย มีหมู่บ้านลเล็กๆอยู่ใกล้ๆก,กับที่นี่มันเหมาะกับการนิพพานของท่านมากกว่าที่นี่นะมีเมืองราชครึง่งหรือท่านจะชอบเมืองสาวัตถีโกสัมพีพาราณสีขอท่านได้โปรดเลือกสถานที่ที่คนจำนวนมากมาหาท่านได้และมาพบท่านเป็นครั้งสุดท้าย อนน,นตถาคตนั้นพบว่าเมืองกุสินาราน่าสนใจหมู่บ้านเล็กๆที่ทำจากดินโคลนมีดอกไม้สีแดงร่วงหล่นจากต้นลงใส่เรามากมายเหมือนหยดน้ำ ดูสิว่ามันกำลังอาบน้ำให้เราก่อนจะลาสังขารอานุนจงช่วยเราอย่างหนึง่งไปที่กุศีาราและไปแจ้กแก่พระเจ้ามันละว่าพุทธะรอเขาอยู่ในป่านี้และบอกเขาว่า ในคืนนี้ตอนยามสามพุทธะจะเข้าสู่ปรินิพพคืนนี้ตอนยามสามท่านจะนิพพานงั้นเหรอใช่แล้วอน,นุ ดังนั้นจงรีบไปแจ้งกับเจ้าเมืองมันละให้รู้ด้วยแต่ถ้าข้าไปแล้วไม่รอกอาน,นุนต้องรอถึงคืนนี้ยามสามก่อนเรามองเห็นอนาคตหลังจากเรานิพานไปแล้วนั้นเจ้าเมืองมันละ อาจบอกว่าเราเข้าถึงการหลุดพ้นในป่าของเขาแต่ว่าเขากลับไม่รู้เรื่องตราบใดที่อานนนยังอยู่พระสงค์ของท่านจะเป็นจริงข้าจะไปแจ้งเจงา้าเมืองบัลละให้ทราบเดี๋ยวนี้ จำไว้ว่าเส้นทางของเราไม่ได้ทำให้พวกท่านทั้งหลายจะละทิ้งโลกนี้ไปเราไม่เชื่อในโชคชะตาที่ไม่พึ่งพากรรมเราเชื่อในโชคชะตาที่มนุษย์นั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมาและเขาต้อง รับผลการกระทำของตนพวกเราทำให้โลกที่เคารพเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งโลกทรมานกับความเศร้าและเจ็บปวดแต่ว่าโลกนี้ไม่ใช่ที่สำหรับความเจ็บปวดทรมาน ที่นี่สามารถเป็นที่พักของสาวกพุทธาแต่การจะทำแบบนั้นเราต้องปลูกความรู้ให้กับทุกคนและนั่นก็คือหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายความไม่รู้สร้างความเจ็บปวดโศกเศร้าและมายา ความโกรธความโลภความอวดดีความถือดีความริษยาคือผลพวงของความไม่รู้มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดีล่อหลอกเราแต่ชีวิตและความตายนั้นไม่ต่างกันเป็นสิ่งเดียวกันเราต้องล้างภาพมายาออกเมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไปพวกเรา จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปัจเจกโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดศีลส,สมาธิและปัญญาการใช้หนทางความดับทุกข์หรือมักแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้เราขอย้ำกับพวกท่านว่าด้วยการรู้ชอบด้วยการคิดชอบด้วยการ จรจาชอบด้วยการปฏิบัติชอบด้วยการเลี้ยงชีพชอบด้วยการเพียรชอบด้วยการมีสติชอบและด้วยการมีสมาธิชอบคนที่นอนไม่หลับนั้นสำหรับเขา กลางคืนย่อมยาวนานคนที่เหนื่อยสำหรับเขาจุดหมายย่อมอยู่ไกลคนที่ใช้ชีวิตอย่างมืดมนและไม่เข้าใจความดีงามชีวิตของเขาจะมีแต่ความทุกข์ความรู้ใดก็ตามไม่ว่า จะได้อ่านจากตำราหรือถูกผู้มีปัญญาพร่ำสอนก็ตามหรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดให้ฟังก็ตามจงอย่าเชื่ออะไรโดยง่ายจนกว่าจะทดสอบด้วยความรู้ของตัวเองและปัญญาของตัวเองเสียก่อนพุทธะและถ้าเราได้พบท่าน บนเส้นทางสู่การตรัสรู้หากพวกท่านได้พบใครบนเส้นทางตรัสรู้อย่ายอมรับเขาอย่างง่ายดายแม้พวกท่านเจอพบพุทธ,ธะระหว่างทางก็อย่าถูกเขาลวงตาได้ต่อให้พวกท่านพบพ่อตัวเองระหว่างทางก็อย่าให้เขาเบี่ยงเบนท่านได้จงใช้ชีวิตของตนอย่างเป็นอิสระ จะได้ยึดติดกับผู้ใด ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไม่มีใครที่กล้าหาญยิ่งใหญ่และเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนพุทธะของเราอีกแล้วท่านผู้มีพระเมตตาได้เข้ามาสู่ความคิดเราและให้ความรู้อันเป็นดีรนเขาอธิบายถึงหนทางการดับทุกข์ได้อย่างเรียบง่าย เขาข้ามกำแพงแห่งเวลาและคิดถึงคนรุ่นต่อไปในอนาคตว่าพวกเขาควรใช้ชีวิตยังไง